สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่พี่น้อง วันนี้ยายสมมาอยู่สวนมะพร้าวคือเก่าพี่น้อง กำลังเอาน้ำเข้ามะพร้าวพี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้ง เดือดน้ำเลย ต่อสายยางดำมาพี่น้อง เบิ้งเอาเนี่ยโคน เงามะพร้าวเนี่ยโคนต้นมันพี่น้อง ปากไง ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องน้ำสายยางดำ บ่แม่นสปริงเกอร์เนาะ ถ้าสปริงเกอร์มันก็สิพุ่งกระจายไปหลายกว่านี้พี่น้อง เสียงน้ำไหลลงแท้ง ผลงานพี่น้องผลงานงัวเข้าสวน ต่อโท พอเขาต่อมาต่อไม่แตก โทแตกแล้วก็ต่อไม่พี่น้อง ลูกน้องสำลีให้กำลังใจด้วยนี่เนาะนี่เนาะนี่นี่นี่ เฮ้ย แตกหลายบอนกระโทได้นี่เนาะ หมูเหยียบ อันนี้ก็บ่ได้ทากาวคือกันวะ
ไหน
อันนี้แหละบ่ทาแล้วอ่ะ
อันนี้บ่ บ่ท่าแล้ว มันเอาต่อเข้านั่นก็มันก็เอาตัวนี้
แตกสามจุดสี่จุดพี่น้อง ซ่อมแซมกันไปแก้ไขกันไป
Okay.
จักเห็ดนั่นใดเนาะ เห็นหญ้าเขียวงามมันก็ยามแล้วนะพี่น้องเข้ามาอีก หลายรอบหลายเทื่อคือกันพี่น้องเอ้ย ต้นสูงๆนะก็ต้นประดูพี่น้องบริลง
Wow.
ใหญ่เร็วเร็วพี่น้อง เอาน้ำเข้ามะพร้าวพี่น้องเอ้ยแล้วก็ หดสวนหดหยังต่อท่อนะพากันต่อท่อ ต่อท่อน้ำ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้อง ฝากกำลังใจในเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ SKM เกษตรแฟมิลี่ในเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ